สวัสดีค่ะ วันนี้ KR lifestyle คนไทยในสวีเดนขอแนะนำต้นหลักทรัพย์ หรือตระกูลอโกลนีม่าหลักทรัพย์ เป็นไม้มงคลที่ชอบอยู่ในร่มค่ะ เป็นไม้มงคลไม้ประดับเสริมโชคลาภ ดูดสารพิษได้ดีทีเดียวเลยค่ะ นิยมแพร่หลายประดับไว้ในบ้านหรือในอาคารนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงค่ะ เป็นราชาไม้ประดับที่ราคาถูกหลักร้อยขึ้นไปค่ะ รูปทรงสีสันสวยงามมากค่ะ ลำต้นก็จะเป็นสีชมพูอ่อนออกสว่างนะคะ ก็ดินที่ใช้ก็จะผสมด้วยดินที่มีถ่านแล้วก็มีใยมะพร้าวผสมเพื่อให้รากหายใจเดินได้สะดวกค่ะ รูปทรงใบนะคะก็มีลวดลายสีที่แตกต่างกันค่ะ มีสีเขียวปนชมพูก้านกระดูกก็เป็นสีชมพูที่เด่นชัดมากๆค่ะ ต้นหลักทรัพย์นี้เป็นไม้มงคลนะคะ เสริมโชคลาภให้กับผู้ปลูก ที่สำคัญดูดสารพิษได้ดีมากๆค่ะ ก็นิยมกันแพร่หลายในช่วงเวลานี้นะคะ นิยมเอามาประดับบ้านปลูกในอาคารที่สำคัญราคาไม่แพงค่ะ หลักร้อยขึ้นไป สวยมากๆเลยค่ะ ลวดลายของเขาเห็นแล้วสะดุดตาเลยค่ะ ต้นหลักทรัพย์นี้ก็จะชอบแสงแดดส่อง ยิ่งถ้าเป็นช่วงเช้าๆนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่เขาชอบมาก เพราะแดดไม่แรงจัดและชอบอยู่ใต้ที่มีร่มเงาของไม้ใหญ่นะคะ ส่วนดินนะคะ ดินก็ชอบที่จะมีความชุ่มแต่ไม่ชอบที่จะแฉะหรือให้น้ำมากเกินไปค่ะ ส่วนการดูแลรดน้ำนะคะ ก็วันละครั้งหรือว่า 2-3 วันครั้งหนึ่งค่ะ ในส่วนของการดูแลใบนะคะ ถ้าใบไหนที่เริ่มเหี่ยวหรือว่าไม่ค่อยสวยแล้วก็ตัดออกได้เลยค่ะ มันก็จะงอกใบใหม่ออกมาค่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าในปัจจุบันนี้มีผู้คนนิยมนำมาปลูกไว้ในบ้านหรือเป็นไม้ประดับสวนกันมากขึ้นนะคะ หรือมาปลูกไว้ประดับในบ้านเรือนในอาคารนะคะ ก็สามารถดูดซับสารพิษได้อย่างที่บอกไปค่ะ ก็มีคุณสมบัติที่ดีมากๆนะคะ ก็เป็นต้นไม้ที่น่าสนใจอีกต้นหนึ่งนะคะสำหรับการขยายพันธุ์ก็ สามารถขยายพันธุ์ด้วยการปักชำยอดหรือว่าแยก กอออกมานะคะ ก็จะติดง่ายค่ะอโกลนีม่าหลักทรัพย์ หรือ ทรัพย์มงคลก็เป็นไม้ประดับที่เสริมสิริมงคลที่น่าสนใจอีกต้นหนึ่งนะคะ มีไว้สักกอก็ดีนะคะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ก็กดติดตาม สั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ